โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม MR.YTGAMIN TV นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนดินให้เป็นเพชรนะครับผมเปลี่ยนดินให้เป็นเพชรเลยมาดูวิธีการนะฮะนะวิธีนี้อาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะฮะผมก็นะฮะผมก็แป๊บหนึ่งค้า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 งโอเคโอเคนะโอเคผมจะเปลี่ยนให้ดูนะโอเคจะเปลี่ยนให้ดูเพชรอ่านี่ไงนี่ครับมันก็จะกลายเป็นเพชร <laughs> มันก็จะกลายเป็นเพชรแล้วนะครับผมมันก็จะกลายเป็นเพชรแล้วนี่เห็นไหมเพชรเพชรเห็นเพชรในมือไหมนี่เป็นไงเป็นไงเทพล่ะเนี่ยเพชรก็เป็นเพชรด้วยซ้ำเป็นไงนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ